สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พามาชม เหรียญหลวงปู่เฉลิมกันครับ หลวงปู่เฉลิมอยู่ที่ วัดพวงนิมิตร อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นเกจิที่น่า เคารพและ น่านับถือ และโด่งดัง ทางภาค ตะวันออกของสระแก้ว อีกหนึ่งท่านครับ เหรียญนี้มีชื่อว่า เหรียญมังกรจีน เฮงเฮงรวยรวย ก็น่าเก็บสะสมอยู่นะครับ ตอนนี้ราคาถือว่า ยังพอแบ่งปันและหาได้ แต่ถ้าวันหน้าก็น่าจะ แพง นี่เป็นเหรียญแจกครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ ตอกแจกทาน นี่ถ้าเลี่ยมกรอบแล้วจะสวยงาม นี่เป็นเนื้อทองแดงมันปู สวยทุกเหรียญครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีรุ่นไหนใหม่ๆ จะเอามาให้ชมใหม่ครับ ถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ